Work From Home หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ LINE Call นะฮะ ซึ่งใครที่ใช้ LINE เนี่ยสามารถที่จะทำงานที่บ้านได้โดยที่พูดคุยกันผ่าน LINE นะครับ ซึ่งสามารถที่จะคุยเป็นกลุ่มได้หรือไม่ก็คุยเป็นวิดีโอคอลก็ได้นะฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเวลาเราใช้ LINE อะครับ มันจะมีการตั้งค่าอยู่นะครับ โดยที่เข้าไปที่หน้าแรกนะครับ ปรากฏที่ฟันเฟืองนะครับ เข้าไปที่เมนู call นะครับ เมนู call เนี่ยจะต้องกดที่เมนูแรกนะครับ คือ Allow Voice Call นะครับ หมายถึงว่าอ่าเป็น setting ที่ทำให้เราแบบสามารถรับสายได้นะครับ ผ่าน LINE นะครับ รับสายผ่าน LINE ได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ LINE ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ LINE ผ่านคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แล้วซึ่งเวลามีคนโทรมามันดันไปขึ้นบนคอมพิวเตอร์ครับ แล้วเราไม่ใส่หูฟัง ไม่เปิดไมค์ไว้อย่างเงี้ย มันก็เลยคุยไม่ได้ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเปิดตรงนี้ไว้ครับ มันก็จะทำให้เรา สามารถคุยรับสายผ่าน LINE ได้บนมือถือด้วยนะครับ บนคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกันนะครับ ก็ทำเหมือนกันก็คือไปตั้งค่าที่ setting นะครับ LINE บนคอมพิวเตอร์เนี่ย เราก็เข้าไปที่ Allow Voice Call นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ option ต่างๆแล้ว อย่างเช่นเรื่องของ Compact Call Mode นะครับ หมายถึงว่า Display Call in Small Window เป็นหน้าต่างเล็กนะฮะทำให้ใช้แอปอื่นๆได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึง High คือ High Quality Voice Call นะฮะ ซึ่งจะแบบเสียงชัดเจนวิดีโอครับคมชัดมากขึ้นนะครับ ก็จะต้องใช้ Wi-Fi ที่มันแบบว่ามีความเร็วสักหน่อยหนึ่งนะฮะอ่าแล้วเราสามารถที่จะกด Test Call ได้ด้วยนะฮะ Ringtone กับ Ring Back Tone ก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ เวลามีสายเข้านะครับ แล้วก็จะมีนี่อันนี้จะเป็น Advanced Call Setting นะครับ ก็คือเป็น Full เอช ดี Voice Call นะครับ แล้วก็จะมี Audio Call Mode ก็ใช้ในการพูดคุยกันได้โดยใช้เสียงนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Video Call Quality ครับ ซึ่งถ้าเกิดเน็ตเราพร้อมเนี่ย ความเร็วได้เนี่ย ก็สามารถที่จะทำเป็นวิดีโอคอลได้เลย แล้วก็จะมีเรื่องของ ตั้งค่าต่างๆนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดใครอยากจะ setting call กับ Line Today นะครับ ก็คือ Line เนี่ยมันจะมี Line Today ใช่ไหมครับ แล้วเราสามารถตั้งได้ว่าจะเป็นเมนู call หรือ Line Today ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ call บ่อยๆ ช่วงนี้เราก็ตั้งเมนูเป็นเป็น LINE Call ได้ด้วยนะครับ ก็จะกลับไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยกลับไปนะครับ เป็นเมนูที่นี่ฮะเมนูที่สี่ครับ ปกติเมนูที่สี่จากซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็น Line Today อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็น LINE Call ได้นะครับนะและนี่ก็คือคำแนะนำสำหรับคนที่ทำงานที่บ้านในช่วงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ LINE เป็นเครื่องมือสื่อสารนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยากจะแนะนำกันนะครับว่า เครื่องมือสื่อสารมีหลายตัวนะครับอยากจะแนะนำให้ ทุกคนสามารถเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานหรือว่าช่วยในการเรียนได้นะครับ ก็ สิ่งสำคัญที่สุดคืออินเทอร์เน็ตเรานะครับขอให้อินเทอร์เน็ตดีนะฮะมี Wi-Fi บ้านหรือไม่ก็ใช้อินเทอร์เน็ตที่มัน มีความเร็วที่มันเสถียรพอนะครับบางคนอาจจะบอกว่าคุยไลน์แล้วมันไม่ชัดนะฮะอาจจะเป็นไปได้ว่าเรื่องของการ setting ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้การพูดคุยที่คมชัดขึ้นเนี่ยก็ไปตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ โอเค เราวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยครับ